บทที่แปดสิบสี่ อินเชียนเมิ่งยิ้มพลางมองไปทางแม่นมซั่งกวนหลังจากนั้นก็เอ่ยถามทันที มีข่าวของท่านอัครเสนาบดีบ้างหรือไม่ เมื่อเห็นว่าอินเชียนเมิ่งพอเจอหน้าแม่นมซั่งกวนก็สอบถามข่าวคราวของฉู่เฟยหยางทันทีเหล่าสาวใช้รวมถึงแม่นมหยาต่างก็พากันอมยิ้มหัวเราะสนุกสนานมีเพียงอินเชียนเมิ่งเท่านั้นที่มีสีหน้าเยือกเย็นหว่างคิ้วระคนด้วยแววกระวนกระวายหลังจากที่ตนเองและสาวใช้ของตนถูกช่วยออกมาจากคุกเมื่อหลายวันก่อน คิดไม่ถึงว่าสี่หลินกลับพาพวกนางมาที่จวนชูอ๋องแต่หลังจากนั้นสี่หลินก็ไม่ปรากฏตัวออกมาอีกเลยมีแต่แม่นมซั่งกวนที่คอยดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพวกนางทำให้ในใจอินเชียนเมิ่งเป็นห่วงสถานการณ์ปัจจุบันของฉู่เฟยหยางอยู่ตลอดเวลา เมื่อคำนวณจากวันที่เขาเริ่มทดลองปลูกฝีก็ผ่านไปเป็นเวลาเกือบจะยี่สิบวันแล้วหากจะเกิดเรื่องอันใดขึ้นเกรงว่าคงจะมีคนเดินทางมาแจ้งที่เมืองหลวงแล้วแต่ถ้าไม่มีเรื่องอันใดเกิดขึ้นเหตุใดจนกระทั่งถึงบัดนี้จึงยังไม่เห็นวี่แววของฉู่เฟยหยางเลยเล่าแม้ว่าทุกคนจะตระเตรียมทุกอย่างเอาไว้เพียบพร้อมรอส่งตัวนางขึ้นเกี้ยวเจ้าสาวแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นเงาของฉู่เฟยหยางเลยด้วยซ้ำในหัวใจของอินเชียนเมิ่งจึงกระวนกระวายอยู่ไม่น้อยหากไม่ได้เห็นว่าเขาอยู่รอดปลอดภัยด้วยตาตนเอง หัวใจที่เป็นกังวลดวงนี้ก็ไม่อาจวางลงอย่างสงบได้แม่นมซั่งกวนเห็นในดวงตาสงบนิ่งของอินเชียนเมิ่งเผยแววภาวะพะวงอย่างหาได้ยากยิ่งรอยยิ้มบนใบหน้าก็เพิ่มพูนขึ้นมามากกว่าเดิมจากนั้นยิ้มพลางกล่าว ตอนนี้ท่านอัครเสนาบดีอยู่ในวังอีกประเดี๋ยวก็มาแล้วเจ้าค่ะคุณหนูรีบแต่งหน้าแต่งตัวเถิดอย่าได้เสียเวลาเลยเจ้าค่ะ สิ้นคำของแม่นมซั่งกวนก็เบี่ยงกายออกเห็นเพียงจี้ซูอี้และชีเฟยชิงกำลังประคองกูเหล่าไทจินเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มเกลื่อนใบหน้า ท่านยายท่านป้าสะใภ้ท่านพี่ อินเฉียนเมิ่งคาดไม่ถึงว่าจะได้เห็นพวกนางในเวลานี้จึงพลันดีใจจนลุกขึ้นต้อนรับคนทั้งสามทันทีก่อนจะประคองกูเหล่าไทจินนั่งลงด้วยตนเอง เมิงเอ๋อ เห็นเจ้าไม่เป็นอะไรพวกเราก็วางใจ ชีเฟยชิงมองดูอินเฉียนเมิ่งที่พายผอมลงไปไม่น้อยกุมมือนางเอาไว้พร้อมกับหลั่งน้ำตา อินเฉียนเมิ่งเห็นชีเฟยชิงจิตใจอ่อนไหวเช่นนี้จึงคลี่ยิ้มบางๆกล่าวอย่างเบิกบาน ข้าไม่เป็นอะไรอยู่แล้วท่านพี่วางใจเถิด ตอนนี้กูเหล่าไทจินและจี้ซูอี้ก็สังเกตดูสีหน้าท่าทางของอินเฉียนเมิ่งอย่างละเอียดละออเช่นเดียวกันเห็นว่าถึงแม้นางจะซูบผอมลงไปบ้างแต่โดยรวมสีหน้าก็ยังดีอยู่ทั้งสองจึงสบตากันแล้วแย้มยิ้มจากนั้นจี้ซูอี้ก็กวักมือเรียกพวกสาวใช้ที่อยู่นอกประตูครู่หนึ่งก็เห็นเหล่าสาวใช้ประคองถาดเอาไว้ในมือแล้วเดินเรียงแถวกันเข้ามาส่วนจี้ซูอี้ก็ดึงมืออินเชียนเมิ่งเข้ามาหาพร้อมกล่าวยิ้มยิ้ม การออกเรือนเป็นเรื่องใหญ่แม้งานจะกระชั้นชิดไปบ้างแต่อย่างดีที่ระยะนี้พวกเราก็เตรียมการไปแล้วไม่น้อยจึงนำออกมาใช้การได้พอดี กล่าวจบจี้ซูอี้ก็พาอินเชียนเมิ่งเดินไปตรงหน้าสาวใช้เหล่านั้นก่อนจะเลือกผ้าแพรสีแดงที่คลุมอยู่บนถาดออกมาทีละผืนให้อินเชียนเมิ่งได้เห็นสิ่งที่อยู่ด้านในได้ถนัดตา แน่นอนว่าชุดเจ้าสาวที่อัครเสนาบดีชูเตรียมเอาไว้ให้เจ้าเป็นของชั้นเลิศแต่ว่าเจ้าเป็นลูกหลานจวนฟู่กัวกงยองตรงสวมชุดเจ้าสาวของบ้านเดิมญาติผู้พี่เจ้ามีฝีมือเย็บปักถักร้อยยอดเยี่ยมจึงเย็บชุดเจ้าสาวตามขนาดตัวของเจ้าเอาไว้เรียบร้อยแล้วสวมเครื่องประดับเงินเครื่องประดับทองป้าสะใภ้ของเจ้าก็ตะเตรียมเอาไว้ให้เจ้าตั้งแต่แรกถึงแม้ครั้งนี้ไม่อาจออกเรือนจากจวนอัครเสนาบดีอินและจวนฟู่กัวกงได้แต่อย่างไรเจ้าก็เป็นลูกหลานของพวกเรายายกับท่านลุงและท่านป้าสะใภ้ของเจ้าจึงได้รับเชิญมาดูเจ้าเข้าพิธีแต่งงานเด็กน้อยเรื่องทั้งหมดล้วนมีเหตุให้เกิดต้องลำบากเจ้าแล้วจริงๆ กูเหล่าไทจินลุกขึ้นยืนเดินไปยังข้างกายของอินเชียนเมิงแล้วเอ่ยด้วยหยาดน้ำตาคลอหน่วยในดวงตามือที่เหี่ยวย่นเล็กน้อยสองข้างนั้นกุมมืออินเชียนเมิงเอาไว้แน่นในใจเต็มไปด้วยความปลาบปลื้มอย่างไร้ที่สิ้นสุด เมื่อได้ยินกูเหล่าไทจินกล่าวเช่นนี้ทุกคนภายในห้องต่างสะอึกสะอื้นเสียงแผ่วเบาแม้กระทั่งแม่นมซ่งกวนเองก็น้ำตาเอ่อคลอด้วยเช่นกันแต่ว่ามุมปากยังคงประดับเอาไว้ด้วยรอยยิ้ม อินเชียนเมิ่งแย้มยิ้มพร้อมสวมกอดกูเหล่าไทจินเอ่ยออดอ้อนอย่างที่ไม่ค่อยได้เห็นนัก ท่านยายและท่านป้าสะใภ้เตรียมทุกอย่างเอาไว้ให้เมิ่งเอ๋อครบครันแล้วเมิ่งเอ๋อจะลำบากได้อย่างไรล่ะเจ้าคะมิหนำซ้ำหากทำตอนขั้นตอนปกติเมิ่งเอ๋อก็ต้องเหนื่อยตั้งแต่เช้ายันค่ำนั่นต่างหากถึงจะลำบากแบบตอนนี้กำลังดีเลยเจ้าค่ะตัดทอนขั้นตอนของพิธีแต่งงานให้เรียบง่ายลงเมิ่งเอ๋อยังรอบหัวเราะอยู่เลยเจ้าค่ะ วาจาซุกซนยาวเป็นพืชถูกเอ่ยออกมาดูท่าทางอินเชียนเมิ่งไม่เพียงแต่ไม่หงุดหงิดสังยังรอบยินดีปรีดากับตนเองที่สามารถหลุดพ้นจากขั้นตอนในพิธีแต่งงานที่ยุ่งยากวุ่นวายนั้นได้อีกต่างหากถึงขนาดพูดจาหยอกล้อให้ทุกคนในห้องได้ขบขันกันกูเหล่าไทจริงๆยื่นมือออกไปจิ้มหน้าผากขาวเกลี้ยงเกลาของนางด้วยความรักใคร่เอ็นดูกล่าวยิ้มยิ้มว่า เจ้านี่ช่างหัวแหลมจริงๆรีบสวมชุดเจ้าสาวที่เฟยเอ๋อเย็บให้เจ้าให้ยายดูหน่อยสิอีกประเดี๋ยวเฉินเหล่าไทจินจะมาเกล้าผมให้เจ้าด้วยตนเองยังไม่รีบเตรียมตัวอีก ได้ยินดังนั้นกลบึงดวงตาของอินเชียนเมิงก็ปรากฏความแตกตื่นยินดีขณะกำลังจะเอ่ยปากถามไถ่กลับถูกชีเฟยชิงและพวกอิงหยาลากเข้าไปลองชุดเจ้าสาวภายในห้องเสียก่อน ส่วนเฉินอ๋องในเวลานี้พาคนบุกเข้าไปในคุกหลวงของกรมอาญาพวกเขาเห็นธิดาคหบดีอันดับหนึ่งแห่งเมืองเจียงเฉิงขดตัวอยู่ที่มุมหนึ่งในห้องขังสีหน้าก็พลันย่ำแย่ขึ้นมาทันใดเดิมทีคิดว่าอินเชียนเมิงจะถูกคุมขังอยู่ในคุกหลวงอีกครั้งแต่เมื่อเห็นคนตรงหน้าเฉินอ๋องก็รู้สึกเหมือนถูกหลอกเบื้องหลังนี้จะต้องเกิดเรื่องผิดพลาดขึ้นแน่ๆท่านอ๋องท่านมาได้อย่างไรขอรับ วันนี้ซูหยวนเข้าเวรเพราะเหตุนี้จึงไม่ได้ไปร่วมพิธีแต่งงานของเฉินอ๋อง ดังนั้นจนถึงบัดนี้ซูหยวนก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในจวนเฉินอ๋องเมื่อครู่ เพียงแต่ยามนี้เฉินอ๋องกลับกลุ้มหงุดหงิดใจยิ่งนัก เมื่อเห็นซูหยวนก็พานึกถึงอินรั่วเซี่ยที่ละเมอเพ้อฝันว่าได้จะเป็นชายารองของเฉินอ๋อง โทสะจึงพลันท่วมท้นในหัวใจทันใด ดวงตาอึมครึมทั้งสองข้างจ้องมองซูหยวนเขม็งก่อนจะยิ้มเยี่ยมพลางกล่าว ไต่เท้าซูเจ้านี่ยอดเยี่ยมจริงๆ พอเห็นว่าบุตรสาวตนเองหมดหวัง จะแต่งเข้าจวนเฉินอ๋อง ก็เอาหลานสาวตนเองมาแทนที่ช่างเป็นแผนที่ล้ำเลิศโดยแท้ ข้าเกือบจะติดกับเจ้าแล้วเชียว ครั้นได้ยินวาจาที่แฝงด้วยโทสะของเฉินอ๋อง หัวใจของซูหยวนก็พลันสั่นสะเทือน แต่ก็ไม่รู้จริงๆว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ จึงเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย แล้วมองไปทางเฉินอ๋อง กล่าวอย่างฉงนสนเท่ ท่านอ๋อง ความจงรักภักดีที่ผู้น้อย มีต่อท่านอ๋องนั้นตะวันจันทราล้วนเป็นพยานได้ ท่านอ๋องโปรดอย่าสงสัย ในความจริงใจของผู้น้อยเลยขอรับ แต่ถ้อยวาจีของซูหยวนกลับแลกมาซึ่งเสียงหัวเราะเย็นชาของเฉินอ๋อง เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงกระด้าง เจ้าทำอะไรลงไป ตัวเองย่อมรู้อยู่แก่ใจ หรือยังต้องให้ข้าสาธยายให้เจ้าฟังทีละข้อ หรือว่าเจ้าข้าพูดด้วยสู่เฉียนเยี่ยไม่ได้จ้องตำแหน่งชายารองของเฉินอ๋อง ตาเป็นมันเลยแม้แต่นิดเดียว ข้าคอยคุ้มครองเจ้าทุกอย่าง แต่เจ้าแสดงความซื่อสัตย์ภักดีของเจ้าเช่นนี้หรือ ดูเรื่องงามนะที่เจ้าทำสิ เจ้าฉวยโอกาสตอนที่ข้าไม่ทันระวังตัว ให้อินรั่วเซียแต่งเข้าจวนเฉินอ๋อง หลอกใช้ความไว้วางใจที่ข้ามีต่อเจ้า คำซักไซไล่เลียงด้วยน้ำเสียงเยียบเย็นทำให้เหงื่อกำเย็นๆขนาดเท่าเม็ดถั่วไหลลงมาจากหน้าผากของซูหยวนอย่างไม่อาจควบคุม เขาแค่ขังบุตรสาวคหบดีอันดับหนึ่งแห่งเมืองเจียงเฉิงเอาไว้ในคุก ตามคำบัญชาของเฉินอ๋องเท่านั้นมิได้จัดแจงให้อินรั่วเซียแต่งเข้าจวนเฉินอ๋องแน่นอนสำหรับเรื่องนี้ซูหยวนก็รู้จักประมาณตนอยู่ในเมื่อรู้ดีว่ายามนี้เฉินอ๋องคิดแต่จะรับอินเฉียนเมืองเป็นพระชายารอง แล้วเขาจะกล้าลงมือเวลานี้ได้อย่างไรกัน มีเท่ากับขุดหลุมฝังตนเองหรอกหรือ เมื่อคิดได้ดังนั้นซูหยวนก็คุกเข่าลงตรงหน้าเฉินอ๋องดังตุบตะโกนอย่างอัดอั้นตันใจน้ำตาคลอในดวงตา ท่านอ๋อง ท่านลองคิดให้ถี่ถ้วนสิขอรับ จริงอยู่ที่ผู้น้อย หวังให้บุตรสาวคอยติดตามอยู่ข้างกายท่านอ๋อง แต่ในเมื่อบุตรสาวผู้น้อยไม่มีโอกาสแล้ว ผู้น้อยก็ไม่ดันทุลัง จับอินรั่วเซียโยนใส่จวนเฉินอ๋องหรอกขอรับ ยังไม่ต้องพูดถึงว่าอินรั่วเซียยามนี้ มีความผิดติดตัว แต่หญิงสาวบอบบางอย่างนางจะเข้ามาในจวนเฉินอ๋องได้อย่างไร หลายวันมานี้ ผู้น้อยยังตรวจสอบคดีเพลิงไหม้ก่อนอยู่เลย ไหนเลยจะมีเวลาไปคิดเรื่องไร้สาระพวกนี้ได้ ยิ่งกว่านั้นอินเชียนเมิงก็ถูกท่านอ๋องช่วยไปตั้งแต่แรกแล้ว หลังจากวันนั้นผู้น้อยก็ไม่ได้เห็นนางอีกเลย อีกทั้งไม่ได้ไปที่จวนเฉินอ๋องด้วยซ้ำ และจะทำเรื่องเช่นนี้ได้อย่างไรกันขอรับ ท่านอ๋องโปรดตรวจสอบให้กระจ่างด้วย ผู้น้อยแบกรับคำประณามเช่นนี้ไม่ไหวจริง แต่ยามนี้โทสะของเจียงมู่เฉินกำลังเดือดพล่านถึงขีดสุดไหนเลยจะฟังคำแก้ตัวของซูหยวนเข้าหูเขาเตะซูหยวนที่หมายจะคลานเข้ามากอดขาทั้งสองข้างของเขาจากนั้นเจียงมู่เฉินก็มองบุตรสาวคหบดีอันดับหนึ่งแห่งเมืองเจียงเฉิงด้วยสายตาเย็นชาแวบหนึ่งทว่าในสมองกลับค่อยๆแจ่มชัดขึ้นเรื่อยๆเอ๊ะคิดไม่ถึงจริงๆว่ายังจะได้พบท่านอ๋องอีก ยามนี้เองเสียงของอี้กงกงดังเข้ามาจากหน้าประตูของคุกหลวงทุกคนจึงเงยหน้าหันไปมองนั่นไม่ใช่อี้กงกงที่อยู่ข้างพระวรกายฮ่องเต้อี้เฉียนตี้หรอกหรือเฉินอ๋องมองอี้กงกงเดินลงมาจากบันไดทีละก้าวมาถึงเบื้องหน้าตนด้วยแววตาเหยียดหยันเต็มเปี่ยมเอ่ยเสียงแข็งกระด้างว่า ดูเหมือนวันนี้อี้กงกงจะว่างงานเสียจริงจึงได้เดินพล่านไปทั่วเมืองหลวงทำไมหรือบัดนี้รู้สึกสนอกสนใจคุกหลวงของกรมอาญาขึ้นมาเลยจะมาอยู่สักสองสามวัน อีกงกงเห็นสีหน้าของเฉินอ๋องที่มองออกว่าวันนี้เขาอารมณ์ไม่ดียิ่งเหนือไปกว่านั้นยามนี้ซูหยวนซึ่งมีตำแหน่งเป็นขุนนางใหญ่ขั้นสองของราชสำนักยังคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าเขาด้วยจึงยิ่งทำให้อี้กงกงเกิดความฉงนสนเท่ในใจทว่าใบหน้ายังคงเปี่ยมรอยยิ้มตอบกลับคำถามของเฉินอ๋องด้วยท่าทีเคารพนอบน้อม ท่านอ๋องล้อกันเล่นแล้วคนเป็นบ่าวไพร่มีเวลาว่างเสียที่ไหนกันล่ะขอรับบ่าวก็แค่รับพระบัญชาจากฝ่าบาทให้มาประกาศราชโองการที่นี่เท่านั้นเอง ดูท่าทางชูไฟหยางคงจะลงแรงเพื่อจวนอัครเสนาบดีอินไม่น้อย ลำบากเขาแล้วจริงๆเพิ่งจะกลับมาจากเมืองลั่วเฉิงก็รีบช่วยว่าที่พ่อตาลบล้างความผิดอย่างเร่งด่วนเพียงแต่ไม่รู้ว่าเขาติดโรคระบาดมาด้วยหรือไม่ ขออย่าให้นำหายนะมาสู่คนในวังหลวงก็แล้วกัน ครั้นเห็นว่าอี้กงกงสีหน้าสงบเรียบเฉยไม่มีท่าทีดุดันเฉินอ๋องก็รู้ว่าในราชโองการในเมืองคงเป็นข่าวดีสำหรับคนในจวนอัครเสนาบดีอินเป็นแน่เมื่อเห็นท่าทางไม่ได้กินองุ่นแต่หาว่าองุ่นเปรี้ยวของเฉินอ๋องอีกงกงก็ไม่อยากสิ้นเปลืองความคิดไปสนทนากับเขาอีกจึงเพียงแค่คลี่ยิ้มก่อนจะพาขันทีผู้น้อยที่อยู่ด้านหลังเดินเข้าไปในห้องขังคนของจวนอัครเสนาบดีอินซึ่งถูกคุมขังมาสิบกว่าวันเห็นว่ามีกงกงเดินเข้ามาจึงค่อยๆพากันหยัดตัวขึ้นแต่ละคนต่างนอนหมอบอยู่ในห้องลูกกงมองดูราชโองการสีเหลืองสดซึ่งถูกประคองอยู่ในมือของกงกงผู้นั้นด้วยแววตาเปี่ยมความหวัง ยังไม่รีบคุกเข่าอีก อีกงกงเห็นเหล่าหญิงสาวใช้ในห้องขังแต่ละคนใบหน้าซูบเซียวใบหน้าอาภรณ์สกปรกเปรอะเปื้อน ล้วนแต่จดจ้องมาที่ตนเองจึงส่งเสียงเตือนในทันใดทุกคนได้ยินดังนั้นจึงรีบคุกเข่าลงทันทีโดยไม่สนใจความสกปรกเลอะเทอะบนพื้นต่างกดศีรษะต่ำรอคอยเสียงประกาศราชโองการอย่างยอมรับในชะตากรรม ด้วยบัญชาจากสวรรค์ฮ่องเต้ทรงมีราชโองการในระหว่างที่ดำรงตำแหน่งอัครเสนาบดีฝ่ายขวาอินเซียนจือมุ่งมั่นตั้งใจทำงานมีความรับผิดชอบในหน้าที่หลังจากสิ้นสุดการตรวจสอบคดีทุจริตการสอบขุนนางให้คงไว้ซึ่งสถานะผู้คุมสอบพร้อมทั้งคืนตำแหน่งอัครเสนาบดีฝ่ายขวาให้นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแต่อินเซียนจือกระทำการอันเป็นที่น่าสงสัยในการสอบขุนนางในครั้งนี้ จึงลงโทษหักเบี้ยหวัดหนึ่งปีถอดตำแหน่งหุ้ยหยวนของอินอี้เหิงและไม่ให้เข้าร่วมการสอบขุนนางอีกตลอดชีวิต พร้อมกันนี้ให้ปล่อยคนของโจรอัครเสนาบดีอินทั้งหมดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จบราชโองการ อะไรนะ อีกงกงเพิ่งจะอ่านราชโองการจบก็เห็นฮูหินผู้เฒ่าอินร้องเสียงดังลั่นอย่างกระทันหันก่อนจะล้มไปนอนแน่นิ่งหลี่ซื่อที่นั่งคุกเข่าอยู่ด้านข้างพลันตื่นตระหนกรีบเข้าไปพยุงฮูหยินผู้เฒ่าขึ้นมาแต่กลับเห็นว่าแขนขาของฮูหยินผู้เฒ่าชักกระตุกฝีปากบิดเบี้ยวจึงร่ำร้องในใจว่าแย่แล้วนางกวีกว่าสั่งให้พวกสาวใช้ข้างกายแบกฮูหยินผู้เฒ่าขึ้นมาแล้วพาฮูหยินผู้เฒ่าออกไปข้างนอกในทันที ที่พัสดีหญิงเปิดประตูให้หลังจากนั้นหลี่ซื่อก็เดินไปยังห้องขังที่คุมตัวอินอี้อี้เอาไว้มองดูบุตรสาวที่บัดนี้นอนนิ่งแววตาเลื่อนลอยไร้อารมณ์อยู่บนเตียงอีกทั้งนึกขึ้นมาได้ว่าบุตรชายคนโตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอัจฉริยภาพของตนกลับถูกห้ามเข้าร่วมการสอบขุนนางอีกตลอดชีวิตน้ำตาในดวงตาของหลี่ซื่อก็หลั่งรินอาบดวงหน้าทันทีนางหมุนกายผลัดไปข้างหน้าอี้กงกงคุกเข่าอยู่ข้างเท้าเขาพร้อมร่ำไห้กล่าว กงกงบุตรชายของข้าฉลาดปราดเปรื่องเหตุใดฝ่าบาทต้องห้ามเขาเข้าร่วมการสอบขุนนางด้วยเล่า อีกงกงมองสตรีที่คุกเข่าร่ำไห้ด้วยความขมขื่นตรงหน้าในดวงตาฉายประกายรังเกียจชิงชังผ่านวูบก่อนจะเอ่ยอย่างเฉยชา ฮูหยินกลับไปถามคุณชายรองของเจ้าดูเถิดว่าทำเรื่องอันใดลงไปบ้าง ก่อกวนการแสดงความสามารถของผู้อื่นในสนามสอบเพื่อให้พี่ชายของตนได้เป็นหุ้ยหยวนตำแหน่งหุ้ยหยวนของอินอี้เหิงช่างไม่สมศักดิ์ศรียิ่งยิ่งกว่านั้นฝ่าบาททรงทดสอบผู้ได้สามอันดับแรกในการสอบส่วนกลางแล้วความรู้ความสามารถของอินอี้เหิงเป็นรองหานเจียวหยวนอยู่มากนัก ฝ่าบาทย่อมพิโรธโกรธกริ้วเป็นธรรมดาฮูหยินยังจะกล้าถามสาเหตุอีกหรือ สิ้นคำอี้กงกงก็ไม่มองหลี่ซื่ออีกแม้แต่แวบเดียวเดินออกไปข้างนอกอย่างไม่สนใจใครเพียงแต่ขณะที่เดินผ่านเฉินอ๋องนั้นกลับหยุดฝีเท้าลงเล็กน้อยกล่าวยิ้มยิ้มว่า ท่านอ๋องเมื่อครู่บ่าวปฏิบัติฝ่าบาทอยู่ในท้องพระโรงขับคายขับคาเหมือนจะได้ยินว่าอัครเสนาบดีชู ขอราชโองการจากฝ่าบาทจะเข้าพิธีวิวาห์กับคุณหนูอินในคืนนี้ตอนนี้ฟ้าค่อยๆมืดสลัวลงแล้วอย่างไรท่านอ๋องก็ต้องไปแสดงความยินดีกระมังระวังไปสายแล้วสุราจะไม่เหลือสักจอกนักขอรับ พูดจบอี้กงกงจึงได้เสร็จสิ้นภารกิจและเดินออกไปจากคุกหลวงหลังจากนั้นเจียงมู่เฉินที่ได้ยินข่าวนี้ดวงตาทั้งสองข้างกระเบิกกว้างโดยพลันขณะที่เขายังคิดจะถามเรื่องอื่นอี้กงกงก็เข้าไปนั่งในรถม้าเรียบร้อยแล้วก่อนจะได้ออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังวังหลวง อี้กงกงเป็นคนข้างพระวรกายฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ข่าวของเขานั้นเจียงมู่เฉินยังจำเป็นต้องกลั่นกรองอีกสักรอบจึงไม่ได้ออกไปจากคุกหลวงในทันทีแต่กลับยกเท้าเดินเข้าไปด้านในเมื่อหาห้องขังที่คุมตัวสาวใช้ของอินเจียนเมิ่งเอาไว้จนเจอก็มองลอดเข้าไปแต่กลับเห็นว่าข้างในไม่มีเงาร่างของพวกมู่ชุนเลยปากกาในดวงตาจึงเกาะตัวเป็นน้ำแข็งทันใดจากนั้นหมุนกายสาวเท้าออกไปจากห้องขังในชั่วพริบตาแล้วพาพวกหนิงเฟิงขี่ม้าฮอดตะบึงไปยังจวนอัครเสนาบดีชู ด้านนอกและด้านในประตูจวนของอัครเสนาบดีชูยามนี้ล้วนมีแต่สีแดงสดใสทุกหนแห่งล้วนแขวนโคมไฟสีแดงสดที่แปะตัวอักษรคำว่าสีเอาไว้บรรยากาศตลบอบอวลด้วยความปลื้มปิติหลังจากควบม้าตะบึงมาอย่างบ้าคลั่งเฉินอ๋องก็ดึงเชือกบังเหียนแน่นแล้วหยุดม้าลงตรงหน้าประตูจวนอัครเสนาบดีชูภายในจวนตอนนี้มีเสียงดนตรีดังแว่วออกมารำไรทำให้ไอสังหารในดวงตาของเขาทวีความเข้มข้นยิ่งขึ้นดวงตาเย็นชาเหลือบมองเด็กรับใช้เฝ้าประตูแล้วแผดเสียงใส่ เปิดประตู เด็กรับใช้ผู้นั้นเห็นว่าจู่ๆก็มีคนท่าทางโหดเหี้ยมอำมหิตปรากฏตัวหน้าประตูบ้านของเจ้านายตนจึงหมุนกายวิ่งเข้าไปข้างในทางประตูข้างก่อนจะปิดประตูข้างของจวนอัครเสนาบดีชูในชั่วพริบตาเฉินอ๋องเห็นว่าเด็กรับใช้ผู้นั้นใจกล้าถึงเพียงนี้ถึงกับกล้าปิดประตูทิ้งเขาเอาไว้ข้างนอกจึงทะยานล่าออกจากหลังม้าในทันใดจากนั้นพาพวกหนิงเฟิงเดินไปยังจวนอัครเสนาบดีชูโดยทวงท่าหน้าหวาดกลัวพลั่นพรึง ยามนี้เองประตูข้างที่ปิดสนิทกลับถูกเปิดออกอย่างกระทันหันพ่อบ้านของจวนอัครเสนาบดีชูเดินออกมาจากด้านในหลังจากเขาเห็นสีหน้าของเฉินอ๋องก็รีบระบายรอยยิ้มพร้อมเดินเข้าไปหาและประสานมือคำนับ ฉันไหนวันนี้ท่านอ๋องจึงมีเวลาว่างมาเป็นแขกที่จวนอัครเสนาบดีชูได้ขอรับแต่ตอนนี้ท่านอัครเสนาบดีของพวกเรายังอยู่ในวังอยู่เลยเกรงว่าคงจะไม่สามารถออกมาต้อนรับท่านอ๋องได้ เจ้าใจกล้านักนะแม้แต่ท่านอ๋องอย่างข้ายังกล้าขวางทางเอาไว้ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วหรือไรหนิงเฟิงเห็นพ่อบ้านผู้นั้นกล้าขวางทางเฉินอ๋องจึงเดินเข้าไปตำหนิว่าทันทีไม่รู้ว่าพ่อบ้านผู้นั้นได้รับการสืบทอดมาจากชูเฟยอย่างหรือไม่จึงได้กล้าเผชิญหน้ากับคำต่อว่าต่อขานเสียงดังลั่นอันเฉียบขาดดุดันของหนิงเฟิงโดยไม่มีท่าทีหวาดหวั่นเดือดดาลแม้แต่นิดเดียวเพียงแค่ยิ้มบางๆพลางเอ่ยท่านอ๋องอย่าได้ถือโทษเลยบ่าวก็แค่ทำตามคำสั่งของท่านอัครเสนาบดีก็เท่านั้น ไสหัวไปไม่อย่างนั้นข้าจะเอาชีวิตสุนัขของเจ้า เจียงมู่เฉินกำกระบี่ยาวในมือแน่นอย่างไม่อาจควบคุมจ้องมองสีแดงสดอันเสียดแทงสายตาตรงหน้าที่ข้างหูยังมีเสียงโมโหที่อันแจ่มชัดลอยละล่องเข้าหูในใจรุ่มร้อนดังไฟลนกระบี่ในมือขวางกั้นอยู่หน้าแผ่นอกของพ่อบ้านผู้นั้นในทันใดก่อนจะออกแรงผลักเขาไปอยู่อีกด้านแม้รูปร่างพ่อบ้านไม่นับว่าสูงใหญ่ทว่าก็มิยอมให้เฉินอ๋องผลักตนออกไปได้ง่ายๆเขายืนนิ่งอยู่กับที่โดยตลอดกล่าวยิ้มๆว่า ท่านอ๋องโปรดอย่าได้ใจร้อนท่านอัครเสนาบดีกำชับบ่าวเอาไว้ว่าหากท่านอ๋องมาที่จวนอัครเสนาบดีชูให้บ่าวเปิดประตูใหญ่ของจวนให้กว้างเพื่อต้อนรับท่านอ๋อง พูดจบพ่อบ้านผู้นั้นก็ยกมือทั้งสองข้างขึ้นตบมือกลางอากาศสามครั้งประตูใหญ่ของจวนอัครเสนาบดีชูเดิมทีที่ปิดสนิทก็ถูกเปิดออกอย่างรวดเร็วต่อมาพ่อบ้านผู้นั้นก็เอ่ยยิ้มยิ้ม ท่านอ๋องเชิญขอรับ เจียงมู่เฉินมองพ่อบ้านแป๊บหนึ่งแล้วจึงหันหน้ามามองดูจวนอัครเสนาบดีชูที่สะท้อนสู่ท่ามกลางสีแดงสด ก่อนจะยกเท้าเดินเข้าไปด้านในทันทีทว่าภายในจวนเวลานี้ไม่เห็นเงาร่างมนุษย์แม้แต่ครึ่งคนเสียงดนตรีนั้นก็เป็นเพียงวงดนตรีกำลังบรรเลงอยู่เท่านั้นเจียงมู่เฉินเดินเข้าไปข้างในสีหน้าก็ยิ่งย่ำแย่แต่พ่อบ้านที่ตามอยู่ข้างกายเขาดันลาดน้ำมันลงบนกองไฟอีก ท่านอ๋องท่านอัครเสนาบดีชูบอกว่าหากท่านไม่วางใจจะพลิกจวนอัครเสนาบดีชูหาสักรอบก็ได้ เขาไม่มีความเห็นอื่นใด กล่าวจบพ่อบ้านผู้นั้นก็หันกายจากไปอย่างรวดเร็วทิ้งให้เจียงมู่เฉินยืนอยู่ในเรือนด้านหลังที่ว่างเปล่าไล่ผู้คนด้วยสีหน้าดำทะมึน สมควรตาย ในสมองฉายภาพคนที่เกี่ยวข้องกับชูเฟยหยางทั้งหมดอย่างรวดเร็วจากนั้นเจียงมู่เฉินก็สบถด่าออกมาทันใดไม่คิดจะรั้งตัวอยู่ในจวนอัครเสนาบดีชูซึ่งเป็นที่ที่ใช้แผนล่อเสือออกจากถ้ำแห่งนี้อีกเขาพาหนิงเฟิงพุ่งออกจากจวนไปอย่างฉับพลันกระโดดขึ้นหลังม้าอย่างเร็วไวควบมาวิ่งเข้าไปยังจวนอีกแห่งหนึ่งเด็กๆ ปิดประตู ครั้นเห็นว่าเฉินอ๋องกลับไปแล้วพ่อบ้านผู้นั้นก็ออกคำสั่งเสียงก้องกังวานทันที ในจวนฉู่อ๋องยามนี้ตลบอบอวลไปด้วยความปิติยินดีหลังจากเสียงโมโหรีสิ้นสุดลง ทุกคนก็เห็นฉู่เฟยหยางจูงมืออินเชียนเมิงเดินเข้ามาในโถงพิธีการอย่างเชื่องช้า ยามนี้พวกฉู่อ๋องกูเหล่าไทจินชีหลิงเอ้าต่างก็นั่งชะเง้อคอรออยู่โถงพิธีตั้งนานแล้วแม้แต่หลงอินเฮ่อเองก็มองคนทั้งคู่ที่ค่อยๆเดินเข้ามาในโถงพิธีโดยสีหน้าระคนรอยยิ้ม ช่างสมกันเท่ากับกิ่งทองใบหยกจริงๆ ทุกท่านว่าข้าพูดถูกหรือไม่ ชูอ๋องในวันนี้ภาคภูมิใจเป็นที่สุดได้เห็นหลานชายของตนสวมชุดเจ้าบ่าวสีแดงสดจูงมือเด็กสาวที่ตนเองถูกใจเดินเข้ามาในตาเฉลียวฉลาดคู่นั้นก็ยิ้มจนมองไม่เห็นในตาไปก่อนแล้วส่วนกูเหล่าเทจินเองก็อารมณ์เบิกบานเช่นเดียวกันรีบเอ่ยคล้อยตามวาจาชูอ๋องทันที วาจานี้ของท่านอ๋องถูกต้องยิ่งเฟยหยางรูปงามหล่อเหลาเมืองเอ๋อของพวกเราก็เป็นหญิงงามผู้หนึ่งย่อมเหมาะสมกันเท่ากับกิ่งทองใบหยกอยู่แล้ว ยังไม่ทันได้กราบไหว้ฟ้าดินคำเรียกของแต่ละคนก็เปลี่ยนไปแล้ว
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ